ลูกรักของพ่อทุกคนขณะที่ฟังเสียงพ่ออยู่นี่ลูกอย่าฟังเพลินนะเมื่อเวลาฟังก็ต้องใช้สมาธิจิตศีลส,สมาธิปัญญาต้องครบใช้กำลังญาณตามที่ลูกมีอยู่ใช้อนาคตอตีตังสยานถอยหลังชาติในอดีต ถ้าไม่มั่นใจก็จักจิตข้างตัวให้ผ่องใสทูลถามโอ์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระท่านเจ้าหรือว่าหรือว่าหรือว่า,วาท่านปู่ขอดูภาพนาดีตว่าสภาพเป็นยังไงหลังจากนั้นมาปรากฏว่าพระเจ้าพังกระไรเก็ไม่ส่องสวยแต่ว่าก่อนการนั้น เด็กชายพรมและพรมกรมายก็ส่งคนของตนเข้าไปเป็นทาสของขอมรับใช้ขอมด้วยคนที่ส่งเข้าไปเป็นคนที่มีความฉลาดและก็เป็นคนที่มีพิมือดีพร้อมที่จะเป็นหน่วยหลังทำลายชีวิตขอมและภานะด้วยการเคลื่อนไหวของขอมในด้านนี้ก็แรากรเตรียมรบพร้อมเครื่องกระสัดท,ทั้งหมด กราบทูลขอพระราชวินดาว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปควรจะแต่งองค์พระองค์เป็นกษัตริย์ชาวบ,บ้านพอได้ฟังก็ชัยโยโห่ร้องพร้อมกันว่าคนแล้วพระเจ้าค่ะจะได้ไปบินเม่งฝันข้ามาชาชนหมายข้าราชบริพันคนทุกคนแต่งคำแบบเป็นทาหารเป็นในหมวดในหมู่ในกองเป็นแม่ทัพเป็นต้น เวลานี้ปรากฏว่าเขตคนไทยมีความร่วงเรืองสวยสดยาง,งามแต่งตัวด้วยเครืองยศถาบรรดาศักดิ์ที่เป็นอย่างนี้เพื่อเป็นการปลุกกำลังใจว่าไม่ใช่รบกันแบบทาตหรือเอาขอรทานเข้าไปตีกันเครื่องแต่งตัวเป็นการข่มฝันฆ่าศึกในเขตไทยทั้งหมดประกาศห้ามห้ามขอมเข้ามาเด็ดขาด ถ้าขอมคนไหนแยมเข้ามาในเขตไทยนั่นหมายถึงตายทายพยาขอมเห็นว่าคนไทยไม่ส่งสวยหนึ่งปีสองปีและก็สามปียินดีส่งคนเข้ามาดูลาดเราว่าเจ้าไทยนี่มันจะแข็งเมืองจริงๆหรือ,อยังไงแต่ปรากฏว่าคนของขอมที่เข้ามาดูลาดเรา ก็เลยไม่เหลือแม่แต่งเงาชีวิตก็ไม่เหลือนี่ถือว่าขอมบุกไทยเราถือเป็นปฐมฤกษ์เอาชีวิตของขอมเป็นเดิมพันในเมื่อเราฆ่าโทษเขาก็โกรธแต่เราก็ไม่ต้องการกลัวเขาโกรธเราต้องการจะทำลายชีวิตเขาเป็นการขม่มขวัญฉะนั้น คนที่เด็กชายพรมหาราชมาเป็นปีที่สามพอมายุได้สิบเก้าปีมายุได้สิบเก้าปีตอนนี้เองปรากฏว่าขอมเตรียมทัพแต่คำจริงไทยเราเตรียมทัพมาสามปีตั้งหมดตั้งหมตั้งกองตั้งยุทธวิธีดอนดูยุทธวิธีการรบว่าถ้าเรารบเราจะรบที่ไหน เราอยู่แถวแม่สายเราก็มารบกระดิสันสายเราจะตั้งทัพรับของที่นี่ในการรบกระจัดเป็นหมดเป็นหมู่เป็นทัพปีกซ้ายปีกขวาทัพหน้าทัพหลังทัพหลวงตามที่กำลังคนจะมีอยู่รวบรวมคนที่มีกำลังจริงๆเวลานี้ก็ได้ประมาณสี่หมคน แล้วก็ตั้งกองหลนไว้คนที่แก่หน่อยเด็กนิดเอาไว้ช่วยกันทีหลังถ้ามีความจําเป็นนอกนั้นเป็นหน่วยการเกษตรช่วยกันหาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหน่วยสเบียงนี่เรื่องใหญ่เตรียมพร้อมตั้งกองรบตั้งกองได้รายตั้งกองโจรว้าจะสองข้างทางข้ยจิงกองโจนนี่ไม่ตั้งเป็นโมู่ใหญ่แต่เขาใช้ทหารธนู มูลเก้าคนสิบคนอยู่ตรงเขาบ้างอยู่ตามพุ่มไม้บ้างล้ำเข้าไปด้านหลังจากแนวหน้าคืว่าเป็นหน่วยที่เรียกว่า,ามันก็ชาวนานะเขาทำแบบนี้นะอาวุธวางไว้กับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันบ้างเป็นชาวไร่ไถนานกันบ้างทำปลูกผักปลูกหญ้าก,กันบ้างทำให้ข้าศึกไม่รู้ แ้าว่าหน่วยนี้ทั้งหมดพร้อมที่จะทำลายกำลังของข้าศึกโจมตีได้ข้างถ้าไม่ข้าศึกพระพวัาขวัคิดว่ามีคนมากเอาลูกธนูมากๆเป็นธนูเพลิงบ้านธนูทำลายติดอย่างนองบงังเมื่อถึงปีที่สามรัไม่ส่งสวยเป็นแน่นอนขอมาเตรียมทัพคนของเด็กชายพรม พระพรมกุม,มารก็ส่งข่าวไมาให้ทราบเมื่อเขาเตรียมทัพเราก็ยกทับยกทับไปตั้งรับที่สันสายแต่ความจริงไม่ได้เตรียมรับเตรียมรุกลูกไปเชียงแสนลูกจะเห็นว่าเขาขินว่าที่นี่สันสายแถวนั้นนั่นลูกรักทั้งหลายเป็นแนวที่เราตั้งรับคนก็เราอยู่ทั้งภาคพ,พื้นดินข้างล่างและอยู่บนยอดเขากลางเขา คนได้อยู่ที่สูงใช้ธน,นูเป็นสำคัญมาตอนนี้พ่อกลืมพูดไปว่าพออายุที่สองปีก็ปรากฏว่าคืนหนึ่งที่มีเทวดาเข้ามาเข้าฝันว่าวันพรุ่นี้ให้เป็นไปที่แม่น้ำโขงจะมีช้างเผือกสามเชือกพ่อพูดมาแล้วได้อย่างจำไม่ได้นะ ถ้าเชือหนึ่งจะปราบได้ทั่วทั้งเนี่ยทั้งทั้งทั้งหมดทั้งทั่วท,ทั้งชมพูทวีปมั้งอาราบเป็นเจ้าโลกเชือที่สองปราบชมพูทวีปได้ปราบเป็นเชือที่สามถ้าสาม,มารถจะปราบของได้หมดเป็นอันว่าตามกำหนดที่เวลาที่ไปคอยช้างเมื่อพระพุทธทูลพระราชวินดาทราบ ว่าตอนกลางคืนเทวดามาบอกอย่างนั้นพระจิวินดาก็เชื่อมั่นในพระราชโอรสว่าพระราชโอรสที่มาเกิดนี่มาจากพรมเทวดาต้องประคับประคองจึงอนุญาตให้เป็นดักลูกตอนสายแทนที่เห็นช้างลอยมาในแม่น้ำโขงกับกลายเป็นง,งูหงอนสีแดงขาวโพลนูใหญ่มาก เขาบอกว่าเชื่อกแรกถ้าเขามาได้จะปราบเป็นท่านโทษเุณเท่าไตรภพก็มหมายถ้งว่าเป็นเจ้าโลกแต่เด็กชายพร้มกับเพื่อนๆมองดูต้องการช้างกลายเป็นงูก็ปล่อยไปตัวที่สองรองลงมาก็เป็นงูอีกย่อมมานิดหนึ่งไปงอนสีแดง ก็นึกแปลกใจว่าเรามาคอยช้างที่วดาบอกว่าจะมีช้างกลายเป็นงูนิบรลอยผ่าเป็นสองถ้าสามงูก็งูแล้วเอาแน่เป็นอันว่าตัวที่สามนลอยมาก็เป็นงูตามเดิมใดชายพร้อมจะมีบัญชายาชาาติทั้งหมดว่างูหรือช้างไม่สำคัญเราต้องจับก็โผล่ลงไปในน้ำโดยกอดคอง,งูทันที งูตัวนั้นก็กลายเป็นช้างเผือกเดินทนน้ำน้ำก็ไ,หง,กไหงหลังกำลังไหลหลากที่นั่นยังมีน้ำมาบ้านควานทนแล้วไม่าขับจะใสยังไงให้ช้างขึ้นจากน้ำช้างก็ไม่ยอมขึ้นยังได้ให้สายชาติไปกราบทูลพระราชบิดาทรงราบพ,พระราชบิดาก็เรียกขนโขนมาขนก็บอกว่าต้องใช้กระพังทอง เอากระพังทองไปตีล่อจิงจะขึ้นโหนเขาก็เก่งแต่ความจริงกระพังทองไม่มีอยู่แล้วไม่ได้ทาวันนั้นตามที่ประวัติศาสตร์ิทยเขียนทําวันนั้นนะทําไม่ทันลกปถอยจะทาทันอะไรนถ้าเตรียมอยู่แล้วสั่งให้พระเจ้าแม่ทาไปแล้วพระเจ้าแม่ของคนทําไว้จึงได้ให้คนแต่งกายสวยสดก็งามทื้นดอกไม้ทุบเทียนเครื่องสกการวรามิตร จัดเป็นขบวนลงไปไปถึงกราบไหว้เชิญพยาโคจัสารขึ้นช่วยคนไทยแล้วตีกับพังทองช้างก็เดินตามกับพังทองก็มาล่อนัเองเดินตามมาแบบสบายๆพอมาถึงบ้านก็เกิดมามาถึงที่อยู่ก็ทำขวัญช้างมีบรรดาประชาชนหลายข่าวไม่ยาก ข่าวจากเสียงคนนี่ไปไกลว่าเวลานี้พรมกุม,มารได้ช้างปลืกไกลแก้วเป็นช้างเผือกขาวโพลนแต่ตัวระยับคลา้ายแก้วประดับตัวสวยสดงดงามมากจึงได้ทำร่างแหะใส่หน้าช้างแล้วก็ทำอะไรต่ออะไรเยอะๆต่อมาเมื่อได้ช้างมาแล้วขณะที่ช้างตัวนี้ปล่อยเข้าในป่าไม่มีการใส่ปลอกไปสิสรภาพ ให้รางที่เยาวน้ำแับจะกินหญ้าก็รางทองคำเข้าไปในป่าสัตว์ร,ร้ายยอมราบคาบแก้วกลัวช้านี้ทั้งหมดตอใน,นเมื่อกลัวช้านี้ทั้งหมดแต่ปลายก็มีช้างอีกเป็นจำนวนมากเข้ามาร่วมฝูงด้วยโดยไม่ต้องไปต่อช้างไม่ต้องไปดึงช้างช้างเข้ามาเป็นาสตาชาติมันเป็นเรียกว่าเป็น,ปน,ปน,ปนร่วม ขอให้ช่างตัวนี้เป็นหัวหน้าตามเข้ามาในเวียงเป็นอันว่าทุกคนดีใจมากมีช่างแล้วก็มีมา้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งมา้าชาญในก็มีเยอะการจะฝึกเจ็บรือช่าในการรบก็รู้สึกว่าทำง่ายๆพูดภาษาคนพูดแบบไหนทำแบบนั้น แล้วก็มีความฉลาดดีไม่ดีก็ฝึกคนเส้นด้วยช่วยคนมีความฉลาดนี่เป็นอันว่าการยกทัพไปคราวนั้นก็มีแช่พลายไปไก่แก้วซึ่งเด็กชายพรมนพรหมกะมารเป็นคนประทับทรงเครื่องเป็นแม่ทัพใหญ่แต่งตัวสง่าพาเผย สำหรับพระราชวินัยทับเป็นหลังช่างช่างหนึ่งมีสเสวกระชายกันเป็นจอมทัพแล้วก็มีแม่ทัพในกองแต่งตัวสวยๆเรื่องเพรสวย,สวยนี่เป็นเรื่องของผู้หญิงนี่ฟมกุมารกราบทูลพระราชวินาและพระราชมันดาว่านัครบทุกคนจะต้องแต่งตัวสวยความแต่งตัวสวยเป็นกันเขาเรียกว่าตัดไม้ขมนาม เป็นการข่มกำลังใจกันในตัวเสร็จไม่ใช่ว่าเขาแต่งตัวสวยเขาบอกเราก็จอกกอก่อ,อยมีมีเกราะเงินมีเกราะทองตามตำแหน่งพนทหารทั้งหมดก็ใช้เกราะเงินแกมทองคลิปทองนายทหารก็ใช้เกราะทองแม่ทัพใช้เกราะทองประดับเพชร มันมีความสง่าผ่าเผยเรื่องการแต่งตัวสวยเนี่ยเป็นการให้ค่าสิทธิ์ใครามเป็นจิตวิญญาณหนึ่งถึงแม้ว่าจะมีการรบเราก็ยังพร้อมรับแล้วก็พร้อมรบเจ้างแต่งตัวสวยโชจโฉเมื่อพร้อมพอหอมยกทัพมาตามธรรมดากองทัพเขาต้องตั้งค่ายประจันหน้ากันเมื่อตั้งค่ายประจันหน้ากันลราจึงจะเจรจา คุยกันก่อนแล้วก็ตีกันกำลังของข้าศึกที่ยกมาเวลานั้นกำลังมากกว่าประมาณสี่เท่าดูกองทัพของไทยเดาก็จ้อยรอยนิดเดียวแต่แม่ทัพยิ้มแล้วก็แลลูกน้องทัพสองร้อยห้าสิบคนยิ้มนำกลุ่มชี้ให้ดูว่าพวกนี้ไม่มีชีวิต เขาเป็นการปกใจกันบอกเจ้าพวกของพวกที่มานี่มันเป็นผีทั้งหมดมันจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้นี่ดูที่ว่าเครื่องแต่งกายมันก็สู่เราไม่ได้มันเป็นอสุรกายแท้ๆ้ำมาอย่างต้องเกณฑ์กันแต่้องเราไม่มีการเกณฑ์ดำเรามาด้วยกําลังใจการจะรบแพหรือชนะมันอยู่ที่กําลังใจเป็นสำคัญนี แล้วก็เรามีความสามารถขี่กันมีความหวังดีกันเนี่ยลูกหลานที่รักการที่เราจะชนะกันจะมีการอยู่ร่วมกันด้วยดีก็ต้องอาศัยการชนะกำลังใจเป็นสำคัญถ้าหากว่าเราไม่สามารถชนะใจได้เราก็ชนะแต่แรงกายมันไม่ชนะจริงๆ โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพวกที่อยู่ด้วยกันในโลกรักต้องมีความสามัคคีกัน <c oughs> เป็นั้นว่าขาบวนการของเรานี่จะเรียกว่าขาบวนการเละกกลุ่มของเราก็ได้เวลานี้เต็มไปได้วยอันตรายเขาใช้วิธีการหลายแบบที่จะให้ทําให้พวกเราแตกกันไม่ใช่อยู่และนอกจากนั้นเขาก็ใช้กําลัง ที่จบประหัสประหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือพ่อแับเลร้การดีสองกันลกูกอันดานล,ลกูกทุกคนต้องระวงังเขาจะหาทางบ่อนกำลังใจจะทำอันตรายกับภานะของเรา <c oughs> ภานะของเราที่ขึ้นไปถ้าบังเอิญไปหกล้มจมควม่ำเมันตรายสองสามคราวคนก็ไม่ไว้วางใจในพ่อเขาคุ้มครองไม่ได้เขาจะทำให้กลุ่มเราแตกกัน เมื่อความแตกสามากกัคคีเกิดขึ้นความมั่นคงของชาติมันก็หมดไปจะคิดว่าคนกลุ่มเรามีไม่กี่คนมีความสําคัญยังไงจะลืมว่าคนทุกคนแต่และกลุ่มละกลุ่มกลุ่มเล็กๆถ้ารวมกันเข้าเป็นหลายลกลุ่มมันก็เป็นกลุ่มใหญ่ดูแต่ไม่เรียวหนามเร้วไม่ขีดตอกถ้าแบ่งเป็นชิ้นๆทีละอันละอันมันก็หักง่าย แต่รวมเข้ามาเป็นกลุ่มเก้าอันสิบอันมันก็หักยากแต่ไม้เป็นกลุ่มๆเก้าอันสิบอันถ้ามันมีหลายๆกลุ่มกําลังของชาติก็เต็ม,มไปด้วยความสามคัคคีเต็ม,มไปด้วยความมั่นคงนันกจงอย่าคิดว่าชาติเนี่ยจะต้องใช้แต่เฉพาะกําลังทหารคําว่าทหารก็คือคนไทยทุกคนเป็นทหาร แต่พ่ออยากจะให้กติเตือนใจเพราะเวลานี้ที่พ่อพูดนี่มันเป็นวันที่อา่าเป็นวันที่ยี่ยี่สิบกุมภาพันสองพันห้ารอยี่สิบยี่สิบสองเป็นเวลาที่เขาหาเสียงเลือกผูต้ตั้งเติกตั้งผู้แทนผู้แทนคนไหนดีคนไหนไม่ดีดูไม่ยากหรอกลรก คนที่จะมาเป็นผู้นำของเราเป็นตัวแทนของเราเนะี่ยลูกจงมองดูตัวของลูกว่าลูกต้องการให้คนอื่นเห็นว่าลูกเลวแล้วว่าลูกดีผู้แทนของเราถ้าเขาทำดีก็หมายถึงว่าพวกเราดีเขาจะเห็นว่าพวกเรานี่เป็นคนดีสามารถเลืกอกความคนดีเข้าไปได้ ถ้าเราเป็นคนเลวเราก็ยะเลือกคนเลวเข้าไปได้ดีหรือเลวเรามองดูกันตรงไหนความดีหรือความเลวเนี่ยก็ดูกันที่จริยาคือนหนึ่งทางการให้จะไปที่ไหนก็ตามต้องดูสือประวัติเสก่อนว่าคนจะเป็นผู้แทนของเราเนี่ย เคยมีจิตกว้างขวางอบอ้อมอารีเมตตาปรานีกับเพื่อนมนุษย์ก,กันหรือเปล่าเพื่อนคนไทยด้วยกันหรือเปล่าเขามีไหม <c oughs> ยามปกติเราเคยเห็นหน้าเขาบ้างไหมหรือว่าเขาทำงานส่วนใดเป็นสาธารณประโยชน์บ้างได้หรือว่าก่อนที่จะมาเป็นผู้แทนไม่เคยไม่เคยเห็นหน้าเลยแต่พอก,ก็เพิ่งจะมาดีเมื่อตอนเป็นผู้แทนเนี่ยเจอหน้าใครก็ไหว คนประเภทนี้อย่าเลือกกำอะไรลูกถ้าเลือกมาสแสดงว่าเราทั้งพวกเลวทั้งหมดนึกว่าคนเป็นคนโง่ทั้งหมดพอเพียงที่เขาจะต้มง่ายๆแบบนี้เราก็โอเคกับเขาแล้วนี่แล้วกินแค่เขาก็หกเพียงเท่านี้แล้วก็เชื่อว่าเขาดีในเมื่อเขาไม่ดีแล้วไม่เคยหน้าเขาขาดการสงเคราะห์เครื่องกันรกัน,กนมาเป็นคนไม่ดี เราเลือกเขาเข้าไปก็สแสดงว่าเรานะ่ะเป็นคนไม่ดีถ้ามาบริการที่สองพิยวาจาเวลาจะเลือกคนที่เป็นผู้แทงเข้าไปเราจะต้องคิดวาจาที่เขากล่าวทุกถ้อยคำนะ่ะเป็นวาจาของเรานี่เท่าที่สังเกตดูก็ดูอย่างนี้เวลาเขาเลือกเขาพูดด้วยเหตุในผล ไม่ใส่ร้าย้ายสีซึ่งกันและกันไม่ทำไม่เรียกว่าไม่ให้ร้ายซึ่งใครไม่ไม่ร้ายใครใครจะดีใครเขาจะชั่วเขาไม่พูดถึงเขาพูดถึงแต่เหตุผลอย่างเดียวว่าทำอะไรมาถึงจะดีนี่คนที่เป็นผู้แทนไม่ใช่เปนนั่งฟังดา่าถ้าคนชอบดา่าแล้วก็เยเลอกเขาไป ล้วเ,เลือกคนชอบด่าเข้าไปเขาจะหาว่าเรานี่เป็นคนเลวคนได้วาจาด่าเป็นวาจาที่ไม่ดีวาจาที่ไม่ดีก็หนึ่งวาจาโกหกมโมเทตสองวาจาหยาบสามสอเสียดยุ้โยงส่งเสริมให้เขาแตกกันห้าพูดไร้สาระไร้ประโยชน์ไอ้สี่พูดสาระไร้สี่ไร้สาระได้ประโยชน์ นี่คนที่เราจะเลือกเขาให้เป็นเขาเป็นผู้แทนเด็กก็ต้องดูเดี๋ยววาจาเขาไปเราะไหมพูดขึ้นมาเสียดสีใครว่าเปล่าด่าใครบ้างว่าใครบ้างคนประเภทนี้อย่าเลือกเข้าไปเลยเพราะเป็นคนเลวมีวาจาเลวก็สแสดงว่าใจของเขาเป็นคนเลว เข้าไปก็เพราะการเลือกผู้แทนเนี่ยผู้แทนเราต้องการผู้แทนสร้างความสามัคคีไม่ใช่ผู้แทนแต่ความสามัคคีจะต้องเอาดีก็ได้เหตุได้ผลไม่แช่เอาดีวยการด่ากันคนไทยเรามักจะชอบฟังด่าแต่พ่อก็ไม่ได้ดูถูกทุกคนทุกคนคนทุกคนเขามีปัญญาเราดูความสามารถดูใจอบอ้อมอารี ไม่เห็นแก่ตัวถ้าบุคคลที่เห็นแก่ตัวเยะเลือกเข้าไปเลยลูกเขารวยก็มาเยอะแล้วถ้าเราไปฟังแล้วหาคนดีไม่ได้เราก็ต่างคนต่างไม่เลือกมาเสีเลยถ้าเราจะเอาคนเลวเข้าเปเป็นเนพื่อนแทงของเราอย่าเข้าไปถ้าถามว่าไม่เลือกก็จะเป็นการนอนหลับทับธิ์ความจริงเราไม่เลือกเสียเลยน่นละดีถ้าหาว่าเราไม่ได้คนดี เลือกเข้าไปได้คนเลวหนึ่งเงินของชาติตรองเสียไปเงินของชาติก็ได้กับอยากเงือนแรงงานของเราเราไปจ้างคนเลวให้เขาไปทําความเลวแทนเราในสภานอกจากนั้นเขายังจะสร้างความเลวเถือพิสิทธิ์ต่างๆคนใดถ้าอยากเป็นรัฐมนตรีอย่าเลือกเข้าไปในโลก คนประเภทนี้สนแสดงว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะแทนเราเราเคยเห็นไหมผู้รัฐมนตรีที่เป็นผู้แทนเนะข้าไปสร้างความยุ่งยากให้เกิดในเวลานี้และมีหรือเปล่าแต่เราก็ไม่ได้ดูถูกว่าคนที่เป็นผู้แทนนะั้นไม่ดีไปทุกคนหมายความนี่พ่อหมายความให้เลือกคนดีเข้าไป นั้นมาเลือกคนดีเข้าไปแล้วก็สังเกตไว้ด้านในอดีตใครอยากเป็นรัฐมนตรีอย่าเลือกเข้าไปเลยแล้วอยากเป็นนายกก็จะเลือกเข้าไปแต่อยู่ๆเฉยๆเขาไม่เชิญไปเป็นรัฐมนตรีเขาเชิญเป็นนายกอันนี้คนแล้วก็ดูการบริหารในอดีตของในออดีตขงเขาด้วยว่าเขาเคยทําดีหรือเคยทําชั่วใครเคยทําชาติให้บรรลัยมาบ้าง เคยใครเคยทําชาติให้ดีขึ้นมาบ้างในขณะที่โดยมากเราก็จะเจอผู้แทนหน้าเก่าๆเ,เป็นของไม่ยากถ้าบงเอิญจะเป็นผู้แทนหน้าใหม่แล้วก็ต้องดูกําลังใจว่าเขาเคยมีความอบอ้อมอารีไหมนี่การเลือกผู้แทนเป็นอย่างนี้นะลูกนะอย่าลืมว่าเลือกทรงเด็กเขาถือว่ายานอนหลับทับสิทิ แต่ถ้าเราเห็นว่าไม่ดีเราก็ไม่ควรจะให้อาใช้สิิ์ของเราไปเอาคนไม่ดีมาเป็นผู้แทนเราเขาจะเข้ามาเข่งฆ่าเราดีไม่ดีมีสมัยหนึ่งเรือน,นอบอขอวิ่งกั้นแม่น้ำองสรวจอาวุธที่ผ่านมามีครั้งหนึ่งพ่อไม่ทราบว่าเป็นคำสั่งของใครห้ามเรือน,นอบอขอวิ่งเจ็ดวัน รากฏว่าเมื่อก่อนนี้ผู้ก่อการร้ายมีอาวุธน้อยคนหนึ่งและสองสามคนจะมีปืนหนึ่งกระบ,บอกเพื่อนเนาว์บอกขอไม่ตรวจลำไม่นำขอมเพียงเจ็ดวันผู้ก่อการร้ายมีอาวุธปืนคนละสามกระบ,บอกนี่เป็นการเปิดช่องทางให้เข้ามาทำลายชาติกพสแสดงว่าเขารับจ้างจากใครมาคนใดคนหนึ่งแล้วก็ประการที่สองความปั่นป่วนของชาติ ความไม่มีระเบียบวินัยความไม่มีระเบียบวินัยในชาติเนี่ยไม่เกิดจากใครมันมีอยู่สองสามสมัยเด็กโตกับผู้ใหญ่จะด,ด่าใครก็ได้ทำลายใครก็ได้เปว่าชาติที่เป็นมิตรจะคิดประทุษร้ายทำลายเขาเสียเยี่ยวรถทงเขาเสียเรือฟรีเกตจะนำอาวุธให้มาเข้ามาประเทศไทยมีค่านับเป็นพันล้าน ซึ่งเราจะไม่ต้องจ่ายไปเยี่ยวรถทงเขาเข้าปรากฏว่าเขาเลยเบนหัวไปให้สิงโคโปร์นี่เงินของเราก็จะไม่มีอยู่แล้วไปทําแบบนั้นมันเพื่อประโยชน์อะไรถ้าเราจะให้คนมาเป็นรัฐบาลนี่จะต้องเป็นคนที่มีความมีมันสมองยาวๆเห็นความดีของชาติเห็นความดีของประชาชนแสดงความเป็นมิตรรอบๆประเทศ เราแย่ถือว่าเขาเปรัทิ่ต่างกับขวงเรามันไม่สําคัญเรื่องรัฐทนั่นมันเป็นตัวนองสื่อแต่ความดีไม่ดีมันอยู่ที่จิตใจของบอคุคคลนี่เป็นอันว่าเวลานี้เป็นเวลาที่ใกล้จะเลือกผู้แทน,น,นรัดนดรแต่ว่าถามว่าจะเลือกใครก็ต้องบอกดูก่อนดูประวัยก่อนถ้าหากว่าเห็นว่าไม่สมควรก็ไม่เป็นเลือกเสีเลยในเขตของเราก็ไม่ต้องมีผู้แทน ถ้ามีใครดีพูดดีเวลาที่ก็พูดไม่โจมตีใครสแสดงเหตุสแสดงผลและก็มีประวัติดีคําประวัติดีมีความอบอ้อมอารีแต่บุคคลทั้งหลายก่อนที่จะมาเป็นผู้แทนนานแสนานานดูไวยก่อนถ้าบังเอิญเราไม่สามารถจะรู้ประวัติดได้ก็ดูลีลาในการพูดพูดที่แจงเหตุที่แจงผล พูดเพื่อความสามัคคีกป็ะคงอยู่ใครจะด่าจะว่าก็ไมก่กระทบกระเทือนทําใจสบายๆถ้าถามว่าเขาด่าท่านทันว่าอย่างไงเขาบอกว่าตามใจผมห้ามคําด่าไม่ได้นาทีโลกเกอานินิตโตคนไม่ถูกด่าว่านินทาไม่มีในโลกก็เป็นธรรมดาแต่ผมเข้ามานินหนึ่งผมไม่ต้องการเป็นรัฐมนตรีสองผมไม่ต้องการเป็นไลเลขานุก,การ ผมต้องการเป็นผู้แทนคอนประชาชนฝ่ายเดียวนี่นก็ดูการลงทุนเขาไม่เลี้ยงเล่าเมายาใครตัวใครพูดให้เหตุให้ผลถือว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปคนที่เลี้ยงเล้าเมายาคนที่ลงทุนมากเขาต้องการกาไรโลกรักคนเราถ้ายังมีกิเลสอยู่ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อว่าเขาดี ยังมีกิเลสแล้วก็นํากิเลสมาใช้ในเวลาหาเสียงก็ยังเลวกันไปใหญ่เอาเรื่องเขาก็จะพรมเลยไม่ไปถึงไหนก็มาจอยกันอยู่แค่เรื่องเขาพูดแทนนันดนแต่ยังไม่จบนั่งงวดข้างหน้าพอจะเล่าถึงผู้แทนที่ดีสักคนหนึ่งให้ลูกฟังทั้งนี้ได้เป็นประโยชน์สําหรับโลกสําหรับหน้านี้เทวก็หมดแล้วก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะฟังงวดหน้ากันต่อไป